สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้แม่ซิมอนสิพามาลักแอปเปิลรัฐบาลเด้อจ้าแอปเปิลป่าพี่น้องแอปเปิลทุกๆปีแม่ซิมอนสิมาลักแอปเปิลป่าของรัฐบาลเพื่อนพี่น้องดกดกดก <laughs> ซิมอนกินแล้วซิมอนซิมอนกัดแอปเปิลแล้วพี่น้องจ๋าแอปเปิลดกดกดกพี่น้อง อันนี้แซ่บบ่นอนไปเบิ่งอันสุนก่อนเพื่อนพี่น้อง <laughs> ดกดกแอปเปิลป่าแม่ซิมอนพามาชมพี่น้องฮ่าเขียวอึมรึมคนพี่น้องดกดกตาลายอ่ะสะทบสะเทือนกับยาวาพี่น้อง <laughs> ก็บ่ผิด <laughs> พอบอกข้างหลายลิ้นพันคอพี่น้องบอกเร็วทางละหลายกะยาวาแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อยางสะดุดก้อนไม้ก้อนหิน พี่น้องเพียแอปเปิลดกคักดกแน่พี่น้องแม่นหมดเลยได้อพี่น้องจ้าแอปเปิลป่าของรัฐบาลข้าเจ้าอันใดบ่มีคนมาเก็บพี่น้องเอ้ยแม่ซิมอนก็มาเก็บตลอดทุกๆปีคุณพี่น้องดกคักเก็บทุกปีพี่น้องดกคักดกแน่ <laughs> ซิมเบิ่งพี่น้องจ๋าพี่น้องกรอบคักกรอบเนี่ยสมๆมันหวานพี่น้องกินกับพริกเกลือชมบรรยากาศป้ายแอปเปิลคุณพี่น้องดกดกพามาชมหาหน่วยแซ่บๆกรอบๆพี่หน่วยพี่ก็จะแสบแสบกรอบๆคอยก็ว่าลิ้นพันคอพี่น้องเอ้ยจะกระฝ่าว่าไปใส่ <laughs> อืมต้นนี้แซ่บอืมพี่ก็น้องหาซิมต้นต้นไหนแซ่บแซ่บบ่
Zie maar eens voor.
อืมย่ำมารับแอปเปิ้ลซิมเบิ่งหน่วยใหญ่สิพี่น้องเอ้ยเอาหน่วยนี้ก่อน แซ่บ ส้มส้ม หวานหวาน อ่อนๆสิดองแซ่บแซ่บ หลายคักสีเหลืองมาพี่ มาพี่พี่พี่น้อง มาพี่พี่น้อง คุณน่ะ
Niet kapot maken.
คุณ พี่น้องดกคักดกแน่สิพาเบิ่ง ป๊าด <laughs> หลายคักนั่นน่ะ กินคักต้นเลยพี่น้อง
Snel klaar.
คุณน่ะ
Dan is het kapot.
ดกคักพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เอ้ยหลายคักหลายแน่คุณเบิ่งซีหมอนน้ำแน่พี่น้อง
Uh, pas op. Mhm.
โอ้ซีหมอนอยู่ในปุ่น ปุ่น เออเออเออ ปุ่นซีหมอนยางหาเก็บกินแล้วพี่น้องจ้า
Mhm.
แล้วมันโอ้ยป่าแอปเปิ้ล <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามารับชมแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อแม่ซิมอนก็สิก็คอยตอบคอมเมนต์ให้พี่น้องถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ซิมอนเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซิมอนทำคลิปคำขันคลายเครียดให้พี่น้องได้รับชมจ้าขอบคุณที่เขามารับชมบ๊ายบาย